มามาท้าประลองภูมิปัญญากัน ยกความสำคัญการรักการอ่าน ห้องเล็กห้องใหญ่ก็ได้ทั้งนั้น Thayokhong
สวัสดีครับ นี่คือ Thayokhong เกมการอ่านที่มาท้าน้องๆถึงในโรงเรียน ที่นี่คือโรงเรียนคลองบางแวก ห้องนี้ป สี่ คุณครูบอกมาเลยว่าห้องนี้เก่งมากเกี่ยวกับบทกลอน ถามอะไรตอบเป็นกลอน ไปดูเลยครับว่าเป็นอย่างไร
โอ้โห น้องๆป สี่
คุณครูบอกมาห้องนี้เก่งเรื่องบทกลอน ถามอะไรตอบได้เป็นกลอนเลย
อ่ะอยากได้กำลังใจกำลังใจ โอ้ดูหน้ารู้เลยอยากอยากบอกเรื่องกรกำลังใจใช่ไหมฮะอ่ะ
ถ้าผมท้อแท้
ขอให้สู้ทน
โอ้ อ่าถ้าผมอับจน
ขอให้แก้ไข
เฮ้ยแล้วถ้าผมไม่ไหว
ขอให้หยุดพัก
โอ้ยแล้วถ้าไม่มีใครรักอ่ะ
ขอให้รักตัวเอง
อ๋อ ยอดเยี่ยมมากรักตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นเลย
และในโลกอินเทอร์เน็ตที่ใช้คอมพิวเตอร์
สมมติว่าเกี่ยวกับความรักจะเป็นกรได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะยังไงครับ
กด เอฟ หนึ่ง ให้เฮล
กด เอฟ หนึ่ง เอาปุ่มปุ่ม help อ่ะให้ help นะฮะ
ช่วยหารัก
โอ้โหแล้วแล้วถ้ากดไอ้นี่ฮะ เอฟ ห้า
refresh รักให้สดใส
โอ้โหแล้วถ้าเป็นปุ่ม print screen อ่ะ
ช่วย capture รูปหัวใจ
โอ้โหแล้วถ้าเป็นปุ่มเอ่อ Control V อ่ะ
วางรักไว้ระหว่างเรา
โอ้โหเหมือนเหมือนกับความรักบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับผม
โอ้โหแล้วถ้ามุดว่าเออเราเจ็บปวดนะครับ
เจ็บปวดกับอะไรก็ได้ฮะอ่ะต้องยังไงฮะ
ต้องปล่อยวาง
ต้องยังไงครับ
ความเจ็บปวดเป็นสัญญาณบอกว่าเราควรปล่อยวาง
นี่ไงความเจ็บปวดเป็นสัญญาณให้เราปล่อยวางเด็กๆเจ็บปวดเรื่องอะไรบ้างครับ
อกหัก
อกหักนี่ไงอะไรครับ
นี่ก็โดนเพื่อนต่อย
โอ้โหโดนเพื่อนต่อยต่อยตรงไหนครับ
ต่อยตรงแขน
ต่อยตรงแขนเจ็บปวดต้องปล่อยวางนะอ่าอะไรครับ
นี่โดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่
นี่ไงโดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่เจ็บปวดไหม
เจ็บปวด
โอ้โหเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้อง
ปล่อยวาง
บางครั้งต้องปล่อยวางไม่งั้นเครียดนะเออเป็นมานานแล้วเนี่ยความเจ็บปวดเรื่องเนี้ย
ชอบอ่านบทกลอนกันแบบนี้ไป Thayokhong ไปอ่านกันต่อเลยจ้า
Thayokhong กับน้องๆ ห้าสิบ คน ด้วยคำถามอ่านรอบตัว ถ้าตอบถูกจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือเท่ากับจำนวนคนที่ตอบถูก มอบให้ห้องสมุดของโรงเรียนไปเลยครับ
น้องๆห้องนี้ชอบอ่านกลอนกันมากเดี๋ยวเราพาไปพบกับพี่คนหนึ่งเขาก็ชอบอ่านกลอนแต่เป็นแบบคาถา โอมรสติ
อาจารย์ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยครับอาจารย์มีอะไรดีๆแนะนำบ้าง
<laughs> ไม่เป็นไร อาจารย์มีคาถาให้ ตั้งใจฟังนะ เออ แค่นอตื่นสายอย่าทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
แค่เนี้ย
แค่นี้แหละรับรองรวย
ขอบคุณครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์มีให้อีกคาถาหนึ่งรับรองเด็ดไม่แพ้กัน นี่
ป้องไม่ให้เกิดคืออะไรครับ
ป้องกันอุบัติเหตุ
เช่นอะไรครับอุบัติเหตุ
รถชนรถเฉี่ยว
เนี่ยรถชนป้องกันไงครับรถชน
พอรถจะชนเราเราก็โดดหลบก่อน
อ๋อโดดหลบก่อนกรณีที่มองเห็นก็โดดหลบได้แต่ถ้าไม่เห็นนะ
ชนเราเลย
งั้นก็ต้องไปแก้ไขที่คนขี่คนขับคนขี่คนขับควรจะยังไงฮะถึงจะป้องกันอุบัติเหตุ
ขับดีๆ
ขับดีๆยังไงครับ
อย่าหลับใน
นี่ไงอย่าหลับในการหลับในมีสาเหตุจากอะไรครับ ฮะ
เมา
เมา
ง่วง
ง่วงแล้วง่วงเพราะอะไรครับ
ดูบอลโลกดึก
ดูบอลโลกมากเกินไปติดต่อกันหลายวันก็มีสิทธิ์หลับในได้อ่าอันนี้ก็ต้องป้องกันให้ดีนะครับ ถ้าเกิดให้รีบแจ้ง
แจ้งตำรวจ
เราแจ้งตำรวจในกรณีไหนครับ
คนขโมย
ขโมยอะไรครับ
ขโมยสร้อย
สร้อยอะไรครับ
สร้อยเพชร
โอ้สร้อยเพชรเลยอ่ะเอออันนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งแล้วให้รีบดับ
ไฟไหม้บ้านแล้วเขาก็โทรเรียกรถดับเพลิง
มาเพื่อ
ดับไฟมาเพื่อดับไฟ
ถ้าไม่ดับอย่าให้ลาม
ไฟลาม
ไฟลาม ไฟลามเกิดได้ขึ้นตอนไหนครับๆอากาศร้อนมันเกี่ยวกับไฟลามยังไงอะ
อากาศร้อน ความร้อนมันระอุ
หูระอุมากเลยใช่ไหมเราเคยเห็นไฟไหม้ที่ไหนบ้าง
บ้านผม
ที่บ้านคือยังไงอะ
เป็นป่า
อ๋อที่บ้านเป็นป่าอ๋อป่าแถวบ้านโอ้โหตกใจเลยอะมีต้นอะไรขึ้นฮะที่เรียกป่าเนี่ย
ต้นหญ้า
อ๋อต้นหญ้าขึ้นแล้วหญ้าหญ้าไม่ใช่ป่านะครับอาจจะเคลียร์กันใหม่เป็นดงที่เป็นต้นหญ้ารกร้างเออแล้วไงครับ
มันก็ไหม้ไปหมดเลย
มีคนชอบเอาของไปเผาไฟไหม้ตรงนั้นอ่าถ้าลามต้องหนีให้รอด
น้ำท่วมแล้วเราต้องอพยพหนี
น้ำท่วมเท่าไหนที่เตรียมเตรียมแล้ว
หัวเข่า
โอ้โหหัวเข่าเลยคือถ้าได้ข่าวเราต้องเตรียมแล้วนะอ่ะสมมติน้ำจะมาเราขนของไว้ที่ไหนครับ
อพยพที่โรงมาที่โรงเรียนก็ได้ที่โรงเรียนน้ำไม่ท่วม
อ๋อถ้าได้ข่าวว่าที่ไหนที่น้ำไม่ท่วมเราย้ายมาเลยอ่าที่อ่านไปตะกี้กันเนี่ยก็คือคาถาคำถามจะเกี่ยวกับอะไรนะเนี่ย การอ่านป้ายรอบตัวเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะว่าป้ายบางป้ายนี้มาได้ความรู้และดีจริงๆคำถาม Thayokhong ป้ายนี้คือคาถาป้องกันสิ่งใดระหว่างกอไก่โรคระบาดหรือขอไข่ไฟไหม้
ป้ายนี้คือคาถาป้องกันอะไรกันแน่โรคระบาดหรือไฟไหม้น้องๆห้องนี้จะรู้กันหรือเปล่า
เลือกคำตอบครับ
ในข้อนี้น้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่คุณผู้ชมล่ะครับเลือกตอบข้อไหน
ทำไมคิดว่าเป็นโรคระบาด
เพราะโรคระบาดมันลามได้
โรคอะไรบ้างที่ลามได้ครับ
ไข้หวัด
ไข้หวัดเนี่ยไข้หวัดไข้หวัดมีทั้งไข้หวัดธรรมดาแล้วก็
นก
ไข้หวัดนกด้วยไข้หวัดนกก็คือไข้หวัดใหญ่นะอ่าอันเดียวกันแล้วอะไรครับที่ลามได้ครับ
โรคตาแดง
เออตาแดงมันลามได้ยังไงครับ
เวลามาหน้ากันใกล้ๆกัน
มองหน้าใกล้ๆกันใกล้ประมาณไหนครับ ปกติเรามองกันใกล้กันอย่างนั้นเลยเหรอฮะโอ้ ก็บางทีอาจจะเล่นกันบางทีก็ใกล้กันนะอ่า แต่ตาแดงเนี่ยมันเกิดจากนะเราต้องล้างมือนะไม่งั้นไปป้ายตามัวซัวแดงได้หมดแหละอ่ะคำไหนที่ทำให้เราคิดว่าเป็นไฟไหม้ครับ
นี่แจ้งแล้วให้รีบดับเพราะแจ้งตำรวจตำรวจก็ต้องไปแจ้งรถดับเพลิงรถดับเพลิงก็ต้องมาดับไฟ
อ๋อก็คือมีการแจ้งเกิดขึ้นแล้วก็มารีบดับอ่ามีการแจ้งก็เลยคิดว่าเป็นไฟไหม้อ่ากองเชียร์ทำไมคิดว่าเป็นไฟไหม้ครับ
เพราะแจ้งแล้วให้รีบดับครับหมายถึงว่าการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเผื่อไฟไหม้ขึ้นมาเราจะได้รีบแจ้งตำรวจแล้วก็ไปแจ้งดับเพลิงครับ
แล้วโรคระบาดเราไม่แจ้งเหรอ
โรคระบาดเราไม่แจ้งครับรักษาที่โรงพยาบาลได้ครับ
เป็นตาแดงเราไม่แจ้งใครเลยเหรอ
แจ้งผู้ปกครองครับ
อ๋อแจ้งผู้ปกครองเอาแล้วไม่ต้องมาดับอะไร
ไม่ต้องดับครับ
อืมและนี่คือคาถากัน และนี่คือคาถากัน ไฟไหม้ ตอบผิดก็เลยโดนแป้งครับ
ป้ายนี้คือคาถาป้องกันไฟไหม้ครับเพื่อบอกให้ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้แต่ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เบอร์หนึ่งเก้าเก้าแล้วให้รีบดับไฟเพื่อไม่ให้ลามไปที่อื่นถ้าไฟลามจนไม่สามารถดับได้ก็ต้องรีบหนีออกจากสถานที่นั้นให้เร็วที่สุดนั่นเอง
แล้ววันนี้ครับน้องๆชั้นป .สี่ โรงเรียนคลองบางแวกนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือไป สี่สิบสี่ เล่ม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่ส่งเสริมการอ่านแบบนี้กับรายการ วันนี้สวัสดีครับ
มามาท้าประลองภูมิปัญญากัน ยกความสำคัญการรักการอ่าน ห้องเล็กห้องใหญ่ ก็ได้ทั้งนั้น Thayokhong